ตลาดย้อนยุคไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบ คนฟินแลนด์น่ะ คนฟินที่เขาใส่ชุด คนขายนะถ้าคนขายนะเขาก็จะใส่ชุดแบบว่าย้อนยุค แบบว่า เหมือนหนังโบราณโบราณนี่นี่เหมือนพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะใส่ชุดอย่างเงี้ย เห็นปะ พ่อค้าเขาจะใส่อย่างเงี้ย
อืม พ่อค้าก็
นี่เขาจะขายนี่เขาจะแจ้ เฮ้ยมีชุดเกราะด้วยนะเธอ ของเล่นเด็ก มีธนูด้วยเฮ้ยคือดีอ่ะ
มีหน้าไม้
ดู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 นะ
ธนูขวาน ราคาก็
ต่ออันนะจ๊ะหนู สิบยูนะจ๊ะหนู
ดูขวานเนี่ยสลักนะ สลักด้านเดียว
อืมสิบห้ายู
สิบห้าหรือร้อยห้าสิบห้า
อันนี้อันไหนอะ
อันนี้
ร้อยห้าสิบห้า โอ้เธอ
สลักไง
ดูซะก่อนดูพ่อค้าก่อนดูพ่อค้าสิดูพ่อค้าสิ อันนี้คือไว้ใส่อะไรอะ ใส่แขนเนี้ยเหรอ
แขนมั้ง
ไม่หุ้มอะไม่หุ้มอะ
แขนใหญ่เกิน
ไม่หุ้มจ้ะ อะไรก็ ซัม อ่า อะไรวะไวกิ้งเหรอ
อืม
ไหน
Night and Viking.
คนก็เยอะนะ
ไปไปไป มีขนกระต่ายด้วยนะจ๊ะนู่นขนกระต่ายแท้เดี๋ยวเข้าไปดูดิ คือแบบจะเป็นแนวไวกิ้งนะไวกิ้งแท้ๆเขามาจาก Northern Europe นะจ๊ะ นี่เป็นไงล่ะมีคนอยู่ข้างใน มีมีมีขนสัตว์ตรงนู้นด้วย
ขนจิ้งจก
จิ้งจอกมี แล้วก็มีกระต่ายอันนั้นนะกระต่ายแท้
ข้างใน
นะ ไม่ใช่เหล็กนะเป็นพลาสติก พลาสติก
อืม
ขนแกะราคาก็ไม่แรงนะหกสิบเก้ายู ไม่แรงจริงๆถ้าไทยแบบเนี้ย น่าจะสี่ห้าพันบาทนะ ขนกระต่ายจ้าขนกระต่ายสีดำเธอ ไปกลับไป ดูไม่น่าเซ็งๆนะ <laughs> ดูไม่น่าเซ็งๆนะ คือ
ฝากของมั้ง
You hungry?
Mm,
It have there is um apple.
อืม มีโชว์เหรอนะ
ใช่ มีโชว์ด้วย ไป เบิร์ดไปดูโชว์ก่อน นี่เขามีโชว์ด้วยนะ ดีนะมาทันอ่ะ มาก็เย็นแล้วจะห้าโมงแล้วค่ะทุกคน ดูวิวนี้ดูวิวนี้สวยนะ เป็นตึกเหลืองเข้าไปในตรอกนั้นก็มีกิจกรรมเหมือนกัน เห็นไหมมองเห็นไหมเพราะว่าคนจะบังหน่อย
มันก็
You know this game?
Huh?
You know this game?
Game.
What what they call it?
Is a show, right?
Mm.
Yeah, what is it they talk about? แสดงเก่งนะเธอ acting เยอะด้วย เฮ้ยเรามันต้องมีขนมอะไรแน่เลยสามยูโรเราเดินไปชิมกันนะเดี๋ยวเรากลับมาดูตรงนี้ใหม่ มีก็มีการแสดงเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
มีหมูหันด้วยแก ดูหมูหันดิแก What is that?
สิบสามยูซิกาอันโนส
Meat, chicken, pork, and chicken.
มีอาหารวีแกนด้วย
How is it there? Three euro. ลิงด้วย
มักกะระ ซอก เฟก
Sausage in cabin, in cabbage.
You wanna this look you wanna try or is
I'm not hungry.
Huh? I'm not hungry.
I'm not hungry.
I'm not hungry either.
อย่า
ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ ไม่หิวอ่ะ
เพิ่งกินมา
ก็พาดูบรรยากาศแล้วกันเนาะแต่ว่าคนฟินเขาก็แต่งตัวเป็นแบบโบราณน่ารักนะ
เหมือนสมัยก่อน
เออ เฮ้ย ซอยนู้นก็มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
Your cousin there.
สุตื่นแบบ
Mm.
Walk to see there.
อะไรพ่อไม่รู้พ่อนั่นไงอันนั้นอะ
ลานกิจกรรม เฮ้ย อันเนี้ยต้องซื้อ อันนี้ซื้อกลับใส่ถุง ได้ ไหม
Here is your apple.
ไม่ได้ อันเนี้ยแอปเปิลอ่ะต้องซื้อเอาเบิร์ดไปถ่ายเดี๋ยวแม่เข้าแถว
ส่วนใหญ่คนฟินแลนด์นะกินของหวานเยอะมากเลยนะ
อะไรนะ ที่รัก what you want? You can come see เบิร์ดเอาอะไรไหม
Huh?
ฮะ เดี๋ยวหักคำนี้ก่อนนะว่าเอาอะไร
Which one you want?
you what you can take one Bird can take one.
เออ Sami can take one. One is enough.
Mm,
อ่า มวย เออ tämä mitä mikä on เออเบิร์ดเอาไหน
ไม่เอา
อ๋อ put in the bag.
Come.
Put your put สิเบิร์ดเอาไหน
ไม่เอา
ไม่เอาเบิร์ด what you want?
Let me try this one.
You wanna eat now or you wanna put in the bag?
And put in a bag.
Can you see?
รับทราบครับ
Mä pistää ton vielä siihen. Sekin pussiin, kiitos.
Ah,
เอ้ย
it's wrong.
What?
What you want?
This?
You
No. No, you get three.
Eikä toinen väärin. No, no, no. ว่า tämä se onว่า Sieltä löytyy ää, manteli ja kookos. Ei kookos. อันนี้ต้องกินนะต้อง Eli kahdeksan.
อ่ะได้แล้ว
ไปไปดูอย่างอื่นไปดูอย่างอื่นได้แล้วได้แล้วไปไป You wanna put somewhere
จะวุ่นวายหน่อย
under Rumi?
No.
ๆข้างในก็มีนะ
กำไรดีมากอะเธอ อันเนี้ย เพราะว่าแอปเปิลอะที่เนี่ยมันถูกมากนะ โลนึงอะแค่หนึ่งยูโรแต่เขามาขายลูกละสามยูโรอะอันนี้เดี๋ยวเก็บไปก่อน ค่อยชิมแจ๊
ข้างในเหมือน
อะไรอ่ะ
เขียนได้ปะเนี่ย
อืมอ่ะ it's stuck อ่ะ
Hmm.
อ่ะ
ไปดูข้างหน้า
มีโชว์ดนตรีเมื่อกี้
ไป ไปยืนตรงกลางถ่าย รู้ไปยืนตรงกลางถ่ายดิแป๊บเดียวไปแค่ไปแค่ไปยืนตรงกลางถ่ายให้เป็นเห็นว่าตอนเขาเล่นนิดหน่อยแล้วก็พอแล้ว ปิดปิดไปเลย ร้านเหล้านะเธอ มีร้านเหล้าด้วย มีร้านเหล้าในตำนานแบบเหมือนประมาณว่าเป็นบาร์ของไวกิ้ง นี่
นี้
อันนี้ร้านแอปเปิลอีกร้านหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะมีขายแบบของแบบว่า หนังสัตว์เนาะย้อนยุคของที่เป็น Product from Finland อะไรประมาณเนี้ย อืม จะเยอะ จะไม่เหมือนตลาดธรรมดาทั่วๆไปเนาะ ถ้าเหมือนตลาดนานาชาติรอบที่แล้วอะก็จะเป็นพวกอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่เหมือนจะอาหารจะไม่ค่อยจะมีเนาะ แต่ว่าคือร้านก็แต่งตัวน่ารัก มี showtime ด้วยนะจ๊ะ
หึถ้าเดินกลับ
แม่อะ
ถ้าเดินกลับเข้าไปมันมีอยู่ในสวนนั้นเลย ในสวนตรงนั้นอะ
Wanna see there? นี่มึงมีแต่งตัวเป็น ซาลาปาปาด้วย หน้ามืดๆหน่อย
Niin voi olla joo.
มาอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวออกละ มีกิจกรรมให้เด็กทำนะเทน ตุ๊กตาดินปั้น กิจกรรมเด็กๆ มีถอดเสื้อด้วยจ้ะเธอ อืม ไปดงโบสถ์ก็ได้ปะ ไปดูที่โบสถ์ดีกว่าปะ ออกละ มีเต็นท์พยาบาลด้วยนะเธอ นี่ ออกแล้ว ไปโบสถ์แล้ว ซื้อสายใหม่ก่อน มีหกรสชาติ
ออกมาจาก
ยุ่มบ้าว
สามบาทห้าสิบ
ยุ่มบ้าว
แหวก
ยุมบ่าว
จินจินเบอร์เกอร์ยุ่มบ้าว
ดีอ่ะ เธอกำไรดีเนาะ <laughs>
อืม
ลูมี่ก็เหมือนจะเซ็งๆแหละ อุ้ย It will soon we will stuck because it's sugar.
You take you take it.
ติดอะติดอะ มอย
Ei. Mitäs maku teille? Mulla on vesimeloni, päärynä, kaktuskolaa.
มาสิกะ
Ei ole.
<laughs> ว่าอ๋อแป้ด้วยนะ
Yes, päärynä on. Kortilla käteisellä.
เอาไปเลยนะก็ได้เนี่ย
Cash.
อยาก
Käteisellä.
จะ
Siihen voi laittaa tuohon pöydälle vaikka.
You can put that.
Ja päärynä.
รสอะไรนะลูกแพรใช่ปะภาษาไทย
นี่วิธีการทำก็ใส่น้ำตาลลงไปในนั้น
รสแพรใช่ไหม
ใช่ ได้ด้วยนะลูกแพร
ให้เด็กหญิงชยาบา
ชูมี่ ชูมี่ชัยภา อืม มันก็จะขายได้เฉพาะหน้าร้อนนะ หน้าหนาวไม่น่าจะมีใครมาขาย นี่มันยังใหญ่ไม่พอนะ เขาแถมให้เธอด้วย เออ ดูสิ ดูสิ
Mitäs seuraavalle tulee? Ei, mu- kola loppu tänään. Vesimeloni, päärynä, kaktus, persikka ja tavallista.
มา มา ขอรูปนิ่งหน่อย ขอรูปนิ่งกับลูมี่ นี่ วันนี้เราจะเข้าไปดูโบสถ์สิเขาเปิดไหมข้างในสวยขนาดไหน โบสถ์ Turku นะที่เราเห็นข้างนอกเมื่อกี้ เราเขาให้เดินได้แป๊บเดียวเพราะว่า อีกแป๊บหนึ่งจะมีงาน
อาจจะเพิ่มบท สวดอาจจะสวดก็ได้
What is that? What is that they come Silaisus
I don't know.
Silaisus something นี่เขาจะมีให้ซื้อ
Something is here.
อ๋อ โอเค I want to buy candle and then I go. เดี๋ยวจะวันหลังจะพามาดูใหม่นะ มึงมีแม่ชีตัวจริงมาแล้ว ตรงนี้มีหลุมศพของกษัตริย์สวีเดนด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวพามาดูวันหลัง วันนี้ไม่พร้อม
เข้าไปไม่ได้หรอมั้ง
ถ้าถ้าอย่างไปทุกโบสถ์นะ เขาจะมีแบบว่าให้ซื้อเทียนหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งเล่มอ่ะคือหนึ่งยูโรใช่ไหม แล้วก็ให้เราอ่ะปักเทียนไว้ เป็นเหมือนเป็นธรรมเนียมของที่นี่นะ แต่ว่าเขาไม่ได้บังคับนะ แต่ว่าเราอยากซื้อ One euro, right?
A donation.
ฮะ How much
It's a donation.
is up to you?
เท่าไหร่ก็ได้ We can เขาไม่ได้ว่าจำกัดนะว่าต้องให้ใส่เท่าไหร่
อ๋อโอเค อ่ะ นี้ อันนี้ป๊าป๊าหนึ่ง เบิร์ดหนึ่ง แล้วก็ลูมี่นะ Yes.
ลูมี่มาเร็ว ลูมี่กับมามีมาอยู่ด้วยกัน นี่
กับมือ
มาเร็ว เฮ้ย it have four there nearby. We can put nearby together. There, over there, four. You see? Four. Okay. นี่นะ ของมาม่า นี่มามาพาดู
อันนี้ก็เบะจะร้องอย่างเดียว
นี่ อันนี้ของลูมี่ อันนี้ของมาม่านะคะ อ่ามาของพี่เบิร์ด นี่ของเบิร์ดนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบออกไปแล้วเพราะเดี๋ยวเขาจะมีพิธีกรรมต่างๆ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่
อ่ะตรงนี้อะไร
ตรงนี้จะเป็นที่แบบเป็นหลุมศพของก็เขาจะมีเขียนไว้นะเธอ
หลุมศพเหรอ
นี่
The Kankas Chapel เหรอ As you love, let me love.
ไป ต้องออกแล้ว
มาแล้วเรื่องไป ไปดีกว่า
เห็นตรงพื้นไหมเห็นตรงพื้นไหมก็คือหลุมศพตรงพื้นเป็นหลุมศพเขาจะเขียนชื่อไว้ ตรงที่เราผ่านมาตรงนั้นอะไอ้ที่มันจะเป็นแผ่นปูนใหญ่อะแผ่นหินใหญ่เอออันนี้เราต้องรีบออกไปก่อนนะ
อืม
เพราะว่าเขาจะมีกรรมวิธี
กลับมาวิธีอะไร
ทางศาสนา ทางศาสนา วิธีการทางศาสนา
ชน
อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบศพทหารศพควีนอะไรต่างๆนะ อยู่ในโบสถ์
ตอนนี้เรารีบก่อนดีกว่า ว้าร์ปไปข้างนอก
มีหลงหลงมานะ ชูรสเบาๆ หลงหลงมาหน่อย
เคฟเหรอ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
We go eat เค เอฟ ซี แถมแถมแถม
Floor.
แถมแถมแถมอันนี้
They have sauna here too.
เดี๋ยว
วันนี้พาไปดู rooftop bar นะ
มาไปดู ไปดูบาร์
Okay.
มันเป็นบาร์ดาดฟ้า
Rooftop bar ดาดฟ้า อ่ะ ต้องโดนนะ ต้องมีมาโดนนะ ต้อง ต้องมี ถ้ามีธุระในตุรกีนะ เราต้องโดนแล้วล่ะ โอเค ชั้นเก้าแป๊บหนึ่ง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 
มันเพิ่งทำเสร็จไม่กี่มันเพิ่งทำเสร็จปีนี้หรือเปล่า
ไปออกมาไปดู
ไว้นี่ไงที่สวนไว้
Okay.
บอลบลอสสโต
This is nice to have sauna up here, you know?
ก็ดื่มเบียร์ นะ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ ร้านดู โซฟาน่ารัก
อืมใช่เลยแดดเปรี้ยง
แดดผุดๆเลยอ่ะแดด
มากินเบียร์
แดดผุดๆเลย แต่ว่า in the end there it's nice to sit but what do you think?
กินเบียร์ก็วิวเมือง
ฮะ
Turku ตลาด
ดูรอบๆ
ตลาดเก่าที่กำลังทำใหม่วิวก็เอาเรื่องอยู่นะซอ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 จะนั่งตรงนู้นไหมล่ะ
ได้ได้ได้
ไป
รอคิวซื้อก่อน รอคิวซื้อเบียร์แป๊บ ฮัลโหลยูมี่ฮัลโหลนะ เปิดก้นทำไมอ่ะ เปิดก้นเหรอ <laughs> ลูมี่ องอ้วน ได้มาแล้ว แต่ว่าดูดไปครึ่งนึงแล้วนะ วันนี้กินอะไรอะ ฟอราโรดา อันนี้มันเป็นเหมือนราสเบอร์รี่นะ แล้วก็จะเป็นผสมกับ ginger beer เบียร์ขิง แล้วก็จะมีพวก lime ด้วยนะ นี่น้ำส้มนะน้ำมะนาวนะคะ
ใบมิ้นท์
ก็ อันเนี้ยอร่อย recommend นะ ถ้ามา ไอฟอราโดราเนี่ย ส่วนป๊าป๊าเอานี้
ซอน
ป๊าดื่มอันนี้ น่าจะมีขายที่ไทยด้วย
อืม
ส่วนพี่เบิร์ดอ่อนๆอ่อนๆดื่มเบียร์ดื่มเบียร์นี้เบียร์อะไร
อ่อนๆอะไรนะ เบียร์เช็ค
เยอรมันใช่ไหม
เบียร์เช็คเช็ครีพับลิก
Czech Republic อืม โอเค ก็อารมณ์แบบนั่งอยู่ในหมู่ฝรั่ง ในดงฝรั่ง แล้วก็ดื่มสวยๆ แต่งตัวสวยๆ แล้วก็เห็นวิวโบสถ์นะคะ เห็นวิวโบสถ์ Main church Turku นะฝั่งนู้นนะ อ่ะ เผื่อใครมาเที่ยวตุรกีก็ลองแวะมาเช็คอินดู อันนี้แถมพอละ แถม แถม บ๊ายบายค่ะ